ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
สายต่อไปกันเลยฮะตอนนี้ต้องบอกเลยว่าพร้อมอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยฮะสายที่สี่ของเราในค่ำคืนนี้ครับสายจากพี่ต้นนิวคาสเซิลฮะ วันนี้พี่ต้นเนี่ย เรียกได้ว่าจะมากับประสบการณ์ของเพื่อนของคุณต้นนะครับเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่รีสอร์ทในจังหวัดสมุทรสงครามผ่านมาด้วยกันประมาณเก้าปีฮะ พี่ต้นให้เรื่องในค่ำคืนนี้มีชื่อว่ารำลึกสุดท้าย ก็ไม่ทราบว่ารำลึกสุดท้ายในที่เนี้ยเป็นสุดท้ายยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะไปรับสายจากพี่ต้นพร้อมๆกันเลยครับสวัสดีครับพี่ต้น
สวัสดีครับพี่ตั้ม
เก้าปีที่ผ่านมาเรื่องของรำลึกสุดท้ายที่ว่าเนี่ยต้น
อืม
ไหนมาเล่าให้ตั้มฟังหน่อยสิฮะว่าเรื่องที่คุณไปเจอมาที่เพื่อนมาเล่าเนี่ยไม่ใช่คุณไปเจอเนาะเขาเล่าให้ฟังว่ายังไงครับคุณต้น
ครับ ครับผมก็สวัสดีพี่ตั้มพี่รถแอดเอ็มแล้วก็คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ
อืม
ก็คือเรื่องนี้เนี่ยผมจะขออนุญาตเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปแทนเป็นตัวเพื่อนผมด้วยนะครับ
ครับ
ก็เรื่องนี้เกิดขึ้นมาประมาณเก้าปีที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
อืม
ก็คืออ่าตอนนั้นเนี่ย พี่พี่ชายผมแฟนเขาแล้วก็ผมเนี่ย ก็คือหาที่เที่ยวกันเป็นช่วงกลางกลางปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็คือหาที่เที่ยวกันก็คืออ่ะปกติก็จะไปเหนือไปทางอีสานไปทางอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้เนี่ยด้วยด้วยความที่ปีนั้นเนี่ยเวลามันมีค่อนข้างน้อยก็คือมีเวลาแค่สามวัน
อืม
สามวันสองคืนอะไรประมาณเนี้ยก็เลยอ่ะเอาใกล้ๆแล้วกันก็เลยอ่ะเราก็ไปที่นี่ดีกว่าก็คือทางทางแฟนแล้วก็ทางพี่ชายผมเนี่ยเขาก็จัดการหาที่พักอะไรเสร็จสรรพก็คือเน้นแนวแบบธรรมชาติคือไม่ค่อยชอบแบบวุ่นวายมากอ่ะพี่ตั้มก็คือแบบคนไม่ค่อยเยอะรีสอร์ทติด ป่าติดเขาอะไรก็ว่าก็ว่าไป ก็ตอนเดินทางไปเนี่ยเราก็จะไปกันสามคน ก็คือก็จะมีพี่ชายมีแฟนแล้วก็มีผมสามคนเนี่ยก็คือจะจองไว้ห้องเดียวก็คือเราก็จะนอนรวมกันเลย โดยที่จะขอเป็นที่นอนเสริมนะครับ
อืม
ลักษณะรีสอร์ทพี่ตั้ม เป็น คล้ายๆเหมือนโฮมสเตย์ก็คือจะเป็นแบบ มี ห้องพักเนี่ยเท่าที่สังเกตเห็นนะครับก็จะมีประมาณอยู่ประมาณ อ่าห้าหกหลัง ไอ้ส่วนหลังที่เราไปพักเนี่ยมันก็จะเป็นบ้านหลังที่ติดแม่น้ำ
ครับ
อ่าคือผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นแม่น้ำหรือจะเป็นคลองน่าจะเป็น คลองไหมพี่ตั้มคือคือไม่กว้างใหญ่ขนาดขนาดกับแม่น้ำอ่ะน่าจะเป็นคลองบริเวณนั้นมากกว่า
อืมอืม
ก็คือทีนี้เนี่ยพอหลังจากที่เข้าไปพักแล้วอะไรแล้วเนี่ยเช็คอินเช็คอะไรเสร็จเนี่ยเราก็ค่อนข้างตื่นตาตื่นใจจากสถานที่นี้พอสมควรก็คือ มันค่อนข้างสวยสงบ แล้วก็คือเหมาะสมกับราคาพี่ตั้มเอาง่ายๆคราวนี้เนี่ย
อือฮึ บอกได้ไหมราคาประมาณเท่าไรได้ เขาบอกไหม?
ตอนนั้นเนี่ยประมาณเอ่อพันต้นๆครับ
เออ โอเค ได้อยู่
อ่าใช่อ่าก็พันต้นๆก็คือทีนี้เนี่ยหลังจากที่เราอะไรกันเสร็จสรรพแล้วตอนกลางคืนเนี่ยเราก็มีโปรแกรมที่จะไปดูหิ่งห้อยนั่งเรือไปดูหิ่งห้อยกัน
อืม อืม
ก็หลังจากที่นั่งเรือไปดูหิ่งห้อยกันตอนกลางคืนแล้วเนี่ยหลังจากที่ดูเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยเรือก็กลับมาจอดตรงเทียบท่าตรงที่พักเราก็ขึ้นมาจนถึงที่พักทีนี้เนี่ยตอนที่จะเข้าไปที่บริเวณบ้านที่ห้องเนี่ยตั้มก็พี่ผมเนี่ยเขาก็สังเกตเห็นว่าเอ่อบริเวณทางที่จะเดินไปเนี่ยมันมีเหมือนรอยเป็นรอยเป็นรอยน้ำอะครับ
อืม
เป็นรอยน้ำรอยเท้าเนี่ยหรือว่าเป็นรอยอะไรบางอย่างเนี่ย
อืม
เป็นรอยเนี่ยตามทางเข้าไปในบ้านที่เรานอนอยู่แล้วรอยนั้นเนี่ยก็คือเหมือนเป็นคราบน้ำก็คือไปหยุดอยู่ตรงบริเวณหน้าบ้านของเราพอดี
ครับ
ก็คราวนี้เนี่ยพี่กับผมก็แปลกใจว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นรอยของเอ่อลุงกับป้าที่เป็นเจ้าของรีสอร์ทแกมาทำความสะอาดหรือว่าอะไรหรือเปล่าเหมือนคือเหมือนแกไปย่ำน้ำมาที่ตั้มแล้วมีน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม ครับ
ก็ที่เราไปพักเนี่ยเราก็จะนอนกันสองคืนสามวันคืนนั้นเนี่ยหลังจากกลับมาจากดูหิ่งห้อยเสร็จแล้วเราก็เอ่อเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเสร็จเนี่ยเราก็มานั่งคุยกันบริเวณที่นั่งบริเวณเอ่อหน้าที่พักนะครับ
ระเบียง
มันก็จะมีเป็นอ่าก็คือมันจะเป็นระเบียงแล้วก็เป็นเหมือนแบบเอ่อเป็นโต๊ะจัดไว้เวลากินข้าวเช้าอะไรอย่างเงี้ยพี่ตามนั่งริมน้ำอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับ
เออ อืม
คราวนี้เนี่ยนั่งๆไปสักพักนึงเนี่ยพี่ชายผมเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยเห็นเหมือนมีคนดำผุดดำว่ายอยู่ในน้ำเลย
ใช่
ตอนแรกเขาคิดเขาคิดคิดในใจคิดคิดว่าเอ้ยคือเขาก็รู้อยู่ว่าอะไรกลางคืนที่เห็นเนี่ยไม่ควรที่จะทัก
อืม
มันก็เป็นความเชื่อคราวนี้เนี่ยก็เลยคิดว่าเออคนแถวนี้เขาขยันเนาะอาจจะเออหาปูหาปลาอะไรกันกลางค่ำกลางคืนด้วยหรือเปล่าคราวนี้เนี่ยเขาก็เลยชี้ให้แฟนเขาดูปรากฏว่าแฟนเขาไม่เห็นว่ามีอะไร
อืม
แฟนก็บอกว่าไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ชายมันก็บอกนั่นไงเนี่ยนั่นน่ะดำดำดำผุดผุดอยู่ตรงนั้นน่ะก็คือชี้ไปบริเวณกลางคลองก็ไม่มีอะไรผมมองก็ไม่มีอะไรก็คราวนี้เนี่ยพอนั่งคุยกันมาได้สักพักหนึ่งเนี่ยผมเนี่ยก็เออเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนละกันก็คือยังไม่ได้อาบน้ำเพื่อที่ว่าพี่ชายกับแฟนเนี่ยจะได้ไปอาบต่อ
อืม
ห้องน้ำพี่ตั้มมันก็จะเป็นลักษณะแบบโฮมสเตย์ครับพี่ก็คือมันก็จะมีเป็นหลังคาข้างบนบังแดดบังฝนอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนบริเวณรอบๆเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นผนังปูนแบบเปลือยๆอ่ะพี่
อ๋อ โอเค
อ่าคือคนข้างนอกเนี่ยสามารถที่จะปีนมาดูได้อ่ะคือถ้าเกิดแบบว่าไม่ได้อยู่ในรีสอร์ทหรือว่าในอะไรเนี่ยถ้าเป็นตามบ้านๆเนี่ยปีนดูได้อ่ะคราวนี้เนี่ยขณะที่อาบๆเนี่ยหางตาเนี่ยก็เห็นเหมือนมีอะไรอยู่ตรงมุมมุมผนังข้างบนห้องน้ำ
อืม
ก็เลยหันไปดู
อืม
พอหันไปดูเนี่ยพี่ตั้ม สิ่งที่เห็นคือเป็นร่างผู้หญิงยืนบนริมผนังห้องน้ำ
โอ้
ยืนก้มหน้าอยู่ พอยืนก้มหน้าอยู่เสร็จปุ๊บคราวนี้เนี่ยพี่ตั้มลองนึกนะว่าถ้าเกิดเราอาบน้ำอยู่แบบ ที่โล่งๆอย่างเงี้ยแล้วเจอแบบแบบเนี้ย แหกปากสิครับคราวนี้ก็เลย
เออ ใช่
ตะโกนลั่นเลยแล้วก็เลยรีบรีบวิ่งออกไปข้างนอกอ่ะเดี๋ยวนั้นเลย พี่ก็ถามเอออ้าวมึงเป็นไรวิ่งมาทำไม
เออ เออ
คราวนี้เนี่ยก็เลยเล่าให้พี่กับแฟนฟัง เขาก็เลยรีบวิ่งเข้าไปดูกันก็ไม่เห็นว่ามีอะไรเลย ตาฝาดหรือเปล่าหรือว่าง่วงหรือว่าจะไงอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้พอเราเห็นว่าไม่มีอะไรปุ๊บเราก็กลับไปอาบต่อ ก็ทีนี้เนี่ยพออาบเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยก็มา นั่งนั่งนอนนอนจนอยู่ข้างในห้องแล้วนะครับ
อืม
ก็จนทีนี้เนี่ยจนตอนกลางดึกเนี่ย ระหว่างที่ผมนอนนอนอยู่เนี่ย ก็หลับไปเหมือนเหมือนเหมือนเคลิ้มแล้วคราวนี้เนี่ยก็ได้ยินเหมือนเสียงประตูเนี่ยเปิดเปิดออกไปข้างนอก
เออ
เลยหันมาแล้วก็ลืมตาดู ก็เป็นจังหวะที่ประตูปิดพอดีไอเราก็หันมาข้างๆก็จะมองหาพี่ชายปรากฏว่าไม่เห็นพี่ชาย
อืม
เราก็เอ๊ะลุกไปเข้าห้องน้ำหรือว่าไปไหนหรือเปล่าวะแต่เอ๊ะทางไปห้องน้ำมันไม่ได้ออกไปข้างนอกนี่หว่ามันอยู่ข้างมันอยู่ข้างในห้อง
อืม
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงเหมือนคนแบบ เอาขาแกว่งน้ำอ่ะที่ตั้มพี่ตั้มนึกถึงตอนเวลาคนนั่งอยู่ริมน้ำแล้วก็เอาขาแกว่ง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 มันก็จะเป็นเสียงน้ำ
แจ๊ะ แจ๊ะ อืม
อ่ะอ่าอ่าใช่ใช่คือด้วยความที่ห้องพักเรากับไอ้ตรงบริเวณริมน้ำเนี่ยมันค่อนข้างติดกันพอสมควรเดินไม่กี่ก้าวก็ถึงละ ก็เลยนึกยังไงก็ไม่รู้ก็เลยเปิดประตูลุกลุกออกไปดู ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นคือเห็นเป็นพี่ชายเนี่ย นั่งเล่นอยู่ตรงบริเวณท่าน้ำ แล้วพอสักพักหนึ่งแกก็ทำท่าเหมือนจะกระโดดลงไปพี่ตั้ม พอเห็นแบบนั้นผมก็เลยรีบวิ่งเข้าไปคว้าตัวพี่ชายเนี่ยแล้วก็รีบดึงพี่ชายเนี่ยขึ้นมา คือตอนนั้นเนี่ยอาการเขาเนี่ย มีอาการแบบเหมือนเหม่อลอยอ่ะพี่พี่ตั้ม
อืม
เหม่อลอยไปแบบเห็นได้ชัดเลย พอสักพักหนึ่งก็คือเรียกเขาแฟนเขาก็มาเรียกจนได้สติอยู่พักหนึ่งนะครับเขาก็ถามว่าอ้าว มาทำอะไรกัน แล้วตัวเขาเองเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
อืม
คือเหมือนเขาไม่รู้สึกตัวเลยไอ้ ช่วงไอ้ช่วงระยะเวลาที่เขามานั่งเล่นน้ำแล้วจะกระโดดน้ำเนี่ยเขาก็ทำหน้าตกใจแล้วก็ กลับเข้าไปคุยกันในห้องพักทีนี้พอคุยไปคุยมาสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่า ไอ้ตอนที่นอนก็เคิมอยู่อยู่เนี่ยจะหลับหรือไม่หลับเนี่ย ได้กลิ่นเป็นเหมือนกลิ่นน้ำอบพี่ตั้ม
อุ๊ย
ลอยมา เป็นกลิ่นน้ำอบลอยมาแตะจมูก คราวนี้เนี่ยเหมือนอยู่ในภวังค์คือเหมือนในฝันน่ะ มีผู้หญิงคนนึงหน้าตาดีคือหน้าตาสวยอะแต่ว่าหน้าตาเนี่ยซีดขาวเลยมาชวนออกไปข้างนอก สักพักหนึ่งก็ชวนไปนั่งคุยไอ้ตรงท่าน้ำตรงอะไรนั่นนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่ามาสิพี่ ลงมาเล่นน้ำด้วยกัน พอรู้ตัวอีกทีหนึ่งเนี่ยก็คือตัวเองเนี่ยลงไปในน้ำครึ่งตัวแล้วแล้วผมเนี่ยก็คือไปดึงตัวเขาขึ้นมา
อืม
คราวนี้เนี่ยพอรู้ตัวอย่างนั้นเสร็จปุ๊บเขาก็เริ่มแปลกใจ แต่ก็พยายามอ่าใจดีสู้เสืออยู่ คือพยายามจะไม่กลัวก็คือหาพระอาหารอะไรมาแขวนก็ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เล่าให้แฟนฟัง ว่าฝันหรือว่า เจออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากลัวว่าแฟนจะกลัว ก็คือทำเป็นแบบว่าทำเป็นแบบว่าไม่รู้สึกตัวว่าเออไปตรงนั้นได้ไงแล้วมืออะไรประมาณเนี้ย
อืม
ก็คือคราวนี้เนี่ยจนอีกวันหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องนอนกันอีกคืนหนึ่ง วันนั้นเนี่ยเป็นวันเกิดแฟนของพี่ชายผมก็คือ ไปเที่ยวไป เที่ยวไปอะไรกันต่อที่ตามตามตลาดตามอะไรอยู่แถวบริเวณนั้นน่ะ
อืม
เที่ยวกันทั้งวันเลยแล้วก็กลับมา ที่ห้องเอ่อกลับมาที่บ้านพักเราเนี่ยที่รีสอร์ทเนี่ย ซึ่งวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันเกิด ของแฟนพี่ผม เขาก็เลยซื้อเทียนมาตั้งไว้พี่ตั้มซื้อเทียนมาตั้งมาแล้วก็เอามาปักปักเอ่อตามไอ้ตรงไอ้ตรงริมน้ำอ่ะไอ้ตรงบริเวณที่นั่งกินข้าวนั่งอะไรกันอ่ะ
อืม
คราวนี้เนี่ยขณะที่กำลัง นั่งนั่งกันอยู่เนี่ยก็ ร้องเพลง Happy Birthday อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ปรากฏว่าร้องยังไม่ทันจบเลยพี่ตั้มเทียนมันค่อยๆดับทีละเล่มทีละเล่ม
เหรอ?
ดับไล่มาทีละเล่มคือเทียนที่เขาปักไว้เนี่ย ปักเป็นรูปหัวใจพี่ตั้มแบบ
เออเออ ๆ
อ่าประมาณเกือบร้อยกว่าเล่มปักเป็นรูปหัวใจคราวนี้เนี่ยเทียนไล่ดับมาเลยทีละเล่มทีละเล่มทีละเล่มคราวนี้เนี่ยผมกับพี่เนี่ยก็หันมามองหน้ากัน
โอ้โฮ
จนจังหวะที่จะร้อง Happy Birthday to you ท่อนสุดท้ายจะจบพี่ตั้มมันมีเสียงผู้หญิง ร้องคลอมาด้วย คราวนี้เนี่ยพอมีเสียงผู้หญิงร้องคลอเราก็หันไปมองอีตรงที่แฟนแฟนเขาเนี่ยนั่งอยู่เพื่อที่แบบว่ารอจะเป่าเทียนซึ่งตอนนี้เนี่ยตอนที่แฟนเขานั่งอยู่เนี่ย ปรากฏว่าพี่ตั้ม ข้างหลังแฟนเขาเนี่ย มีร่างผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่
เออ เออ ๆ
ลำตัวเนี่ยซีดเผือดเลยใบหน้าเนี่ยคือคือหน้าเขาเศร้าๆอ่ะยืนอยู่ข้างหลังแฟนของพี่เขาอ่ะ
อืม
เราแล้วขนลุกแล้วคราวนี้เนี่ย ใบหน้าเขาเนี่ยคือมันเต็มไปด้วยน้ำอ่ะพี่ตั้มคือเหมือนเป็นน้ำตา
ครับ
ปรากฏว่าแฟนพี่ผมเนี่ย ร้องไห้ คืออยู่ดีๆก็ร้องไห้ออกมาโดยไม่ทราบสาเหตุ ร้องไห้สะอึกสะอื้นเลยคราวเนี้ย
อืม
แล้วเขาก็ พูดออกมาว่า ไปอยู่ด้วยกันเถอะ
อุ๊ย
พี่ อย่าทิ้งหนูไปไหนเลย
ครับ
พูดอยู่อย่างเงี้ยไปอยู่ด้วยกันเถอะพี่อย่าทิ้งหนูไปเลยคือแล้วก็คือก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่อย่างนั้นสักพักหนึ่งอ่ะ
อืม ๆ
ซึ่งอีตอนที่ร้องไห้เนี่ยทั้งผมและพี่เนี่ยก็เห็นแล้วล่ะว่ามีผู้หญิงคนนั้นน่ะยืนอยู่ข้างหลังเนี่ยยืนแบบเหมือนแบบ คือ ลักษณะอ่าแฟนพี่ชายเนี่ยพี่ตั้มเหมือนเหมือนเหมือนแบบเป็นร่างของผู้หญิงคนนั้นอีกร่างหนึ่งอ่ะ คือเหมือนแบบผู้หญิงคนนั้นร้องไห้หรือว่ามองอะไรเนี่ยคือเหมือนเขาทำตามผู้หญิงคนนั้นทั้งหมดเลยอ่ะ
เหมือนโคลนกันมาเลยอะ เหมือนก๊อบปี้ เหมือนแฝดอะ
ใช่ ใช่คราวนี้เนี่ยพอเห็นอย่างนั้นปุ๊บเราสองคนก็หันมามองหน้ากันเนี่ยแล้วก็ มองหน้ากันแล้วแบบคือตาค้างอ่ะแล้วก็หันไปมองทางแฟนอ่ะสักพักหนึ่งเขาก็ลุกขึ้นมา แล้วเขาก็เดินมาตรงหน้าพี่ชายผม
อืม
พูดคำเดิมพี่ตั้มไปอยู่ด้วยกันเถอะอย่าทิ้งหนูไปไหนเลยพี่อย่าทิ้งหนูไปไหนเลยพี่แล้วเขาก็
อืม
ดึงมือพี่ผมอะ ลงไปตรงท่าน้ำ
อุ๊ย ดึง
คราวนี้เนี่ยพอดึงมือพี่ผมไปตรงท่านั้นอ่ะพี่ผมคือด้วยความที่ตกใจประกอบกับตอนนั้นเนี่ยยังมีสติอยู่พี่ตั้มเขาก็ขัดขืนบอกไม่ไปเอ้าจะไปไหนล่ะ ขวัญจะพาพี่ไปไหนจะ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็คือตอนนั้นเขาก็ทั้งทั้งคือทั้งตกใจทั้งแปลกใจทั้งกลัว
อ๋อ
ผู้หญิงคนนั้นก็ดึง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 พี่ไปอยู่กับหนูเถอะพี่อย่าทิ้งหนูไปเลยพูดอยู่อย่างเงี้ย เขาบอกว่าเสียงที่พูดเนี่ยมันไม่ใช่เสียงแฟนเขามันเหมือนเสียงแบบ
อา
คนอื่นน่ะพี่ตั้มที่ไม่ใช่เสียงแฟนเขา
อืม
เป็นเสียงผู้หญิงคนอื่นพอเขาเนี้ย พอจะดึงพี่ชายผมลงไปตรงท่าน้ำพี่ชายผมก็ไม่ไปก็คือฉุดกระชากลากถูกันอยู่สักพักหนึ่งสักพักหนึ่งอ่ะ จนแฟน พี่ชายผมเนี่ยหยุดร้องไห้แล้วก็ เงยหน้าขึ้นมามองคราวนี้เนี่ยเงยหน้าขึ้นมามองพี่ตั้มดวงตาเนี่ยแดงก่ำเลย
เออ ครับ
แล้วตรงตาเนี่ยอย่างที่บอกตอนแรกเขาร้องไห้คราวนี้เนี่ยไอ้ที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่น้ำตาเลยพี่ตั้มมันเหมือนเป็นเลือดอ่ะเขาร้องไห้มาเป็นเป็นสายเลือดอ่ะ
อืม อืม
ไหลลงมาอาบแก้มอ่ะ แล้วเขาก็บอกว่าพี่จะทิ้งหนูไปไหนอีกอย่าทิ้งหนูไปเลยพูดอยู่อย่างเงี้ยสักพักนึงคือพูดอยู่อย่างนั้นอ่ะ
โอ้โฮ
จนสุดท้ายเนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำยังไงก็คือรีบรีบวิ่งไปหาลุงกับป้าเจ้าของบ้านอ่ะ ที่เป็นเจ้าของรีสอร์ทก็คือเขาจะพักอยู่บริเวณแถวตรง ไอ้ตรงนั้นอ่ะพี่ตั้ม
ใกล้ ๆ ใกล้ ๆ อืม
ใช่ใกล้ๆเนี่ยก็คือไปเคาะประตูเรียกเขามา ลุงเขาก็ออกมาดูป้าเนี่ยเขาน่าจะหลับหรือว่าสวดมนต์หรือว่าอะไรอยู่สักอย่างเนี่ยลุงก็รีบวิ่งออกมาดูสักพักหนึ่งเนี่ยพอลุงมองปุ๊บลุงก็
อืม อืม
รีบหาพระหาอะไรเนี่ยมาใส่ให้แฟนพี่ชายผมเนี่ยพี่ตั้ม พอใส่ให้แฟนพี่ชายเสร็จปุ๊บ เขาก็นิ่งไปสักพักหนึ่งนิ่งไปสักพักหนึ่งแล้วก็ก็ล้มไปเลย พอล้มไปเสร็จปุ๊บคราวนี้เนี่ยเราก็ เอาแฟนพี่ผมเนี่ยเข้ามาในห้องคราวนี้เนี่ยลุงก็มาด้วยแหละลุงก็ เอาพระเอาอะไรมาใส่ให้ก็คือเหมือนแกจะมีน้ำมงน้ำมนต์อะไรอยู่ที่รีสอร์ทแกแกก็เอามาให้กินเอามาให้อะไรอย่างเงี้ยจน จนสักพักหนึ่งเนี่ย <coughs> แฟนแฟนพี่ผมเนี่ยเขาก็เริ่มเริ่มรู้สึกตัว พอเริ่มรู้สึกตัวเขาตื่นมาเขาก็พอตื่นมาเนี่ยเขาเหมือนผวาพี่ตั้มเขาก็รีบลุกขึ้นมาแล้วก็กอด พี่ชายผมแล้วก็คือกอดแน่นเลยคราวนี้เนี่ยร้องไห้อีก
อืม
แล้วก็บอกว่ากลัวกลัวกลัวเนี่ยกลัวจังเลยเมื่อกี้อ่ะ ตอนที่กำลังจะเป่าเทียนอ่ะ เหมือน คือเขาบอกว่าเขารู้สึกตัวทุกอย่างตอนที่โดนบังคับก็คือเหมือนเหมือนโดนสิงโดนอะไรอย่างเงี้ยพี่ตั้ม แต่ว่ามันขัดขืนไม่ได้
อืม
เหมือนเขา มาแฝงอยู่ในร่างอ่ะแล้วก็ ให้พูดคำคำนั้นไปอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ ๆ น่ากลัว
นี่มันขัดขืนไม่ได้
ครับ
พอหลังจากรู้อย่างนั้นเสร็จปุ๊บลุงก็นิ่งไปพักหนึ่ง
อืม
ทางทาง เอ่อทางผมกับทางพี่เนี่ยก็ถามลุง มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยลุงเล่าเล่าให้พวกผมฟังได้นะลุงแกก็เงียบไปสักพักหนึ่งแล้วลุงก็แกก็ไม่ได้พูดอะไร
อืม
พอหลังจากที่ แฟนพี่ผม อาการกลับมาเป็นปกติแล้วเนี่ยแกก็เดินออกไปแกก็ไม่ได้พูดอะไร ปล่อยให้พวกเราสามคนเนี่ยก็คือคาใจอยู่พี่ตั้ม
อืม
คราวนี้เนี่ย จากที่จะสนุกสนุกวันเกิดเนี่ยคราวนี้เนี่ยไม่สนุกแล้ว ก็พอหลังจากที่ เอาเอ่อแฟนพี่ชายผมได้เริ่มได้สติได้อะไรมาแล้วเนี่ยก็คือนอนกันในห้องก็คือปล่อยให้นอนไปอยู่อย่างนั้นก่อนไอ้ทางเราเนี่ย ก็จะ เดินไปเก็บของมาถึงเก็บเทียนแล้วก็เก็บเค้กเก็บอะไรพวกเนี้ยพี่ตั้มคือ คือไม่เอาแล้ว ปรากฏว่าพออีตอนที่ เดินไปกำลังจะไปเก็บเทียนเนี่ย ก็ได้ยินมัน เป็นเสียง เสียงเหมือนคนว่ายน้ำอะพี่ตั้มอยู่ในน้
อื อ ๆ ๆ ๆ
ำน้ำเนี่ยมีแรงกระเพื่อม
เป็นคลื่น
เหมือนแบบคนอ่าเป็นเป็นคือคือ
อา
เอ่อจะบอกยังไงดี คือลักษณะเหมือนว่ายท่ากรรเชียงอะพี่ตั้ม
กรรเชียง
ปรากฏว่าคราวนี้เนี่ยพอทั้งผมทั้งพี่เนี่ยมองไป บริเวณกลางคลองเนี่ยเห็นเป็นร่างผู้หญิง
อ๋อ
เหมือนแบบว่ายน้ำอยู่อะพี่ตั้ม
ครับ
แต่แบบว่ายอยู่กับที่แล้วก็ค่อยๆจมลงจมลงอย่างเงี้ย
ว้าย
แล้วก็
อืม
ได้ยินเสียงอะคือ คือไม่รู้ว่าเขาเปล่งมาเป็นเสียงหรือว่ามันสื่อกันทางในจิตสำนึกได้นะพี่ตั้มเขาบอกว่าพี่อย่าทิ้งหนูไป มาอยู่กับหนูเถอะพูดอย่างเงี้ย พอ รู้สึกได้อย่างนั้นว่ามีเสียงผู้หญิงคนนี้พูดมาเนี่ยเราก็ รีบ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 เก็บแล้วก็เอา ของเนี่ยกลับเข้ามาแล้วก็อยู่ในห้อง
อืม
ซึ่งพอตอนนี้เนี่ยหลังจากเก็บของอะไรเสร็จเนี่ยเราก็จะโทรหาลุงคือตอนนี้เนี่ยทั้งผมและพี่เนี่ยไม่มีใครกล้าเดินออกไปแล้ว
อืม
ก็คือจะโทรหาลุงเจ้าของรีสอร์ทเนี่ย ว่าให้เข้ามาดูหน่อยว่าเออเนี่ยมันมีเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยจะทำยังไงลุงอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ปรากฏว่าคราวนี้เนี่ยโทรไม่ติดเหมือนลุงปิดเครื่องหนีไปเลยพี่
อ้าว
ใช่พอหลังจากที่ลุง
ตัดไฟแต่ช่องเออ
ใช่หลังจากที่ติดต่อใครไม่ได้อะไรไม่ได้เราก็ทำยังไงได้ทำอะไรไม่ได้พี่พี่ตั้ม ก็ต้องนอนอยู่ในห้อง กันทั้งอย่างนั้นน่ะ
เออ
คราวนี้เนี่ยถามว่าใครจะนอนหลับ ไม่มีใครนอนหลับเลยนอกจากแฟนพี่ชายผมก็คือเหมือนเขา อ่ะถ้าพูดง่ายๆคือเหมือนถูกดูดพลังชีวิตเนี่ยพี่ตั้มเขาไม่มีแรงคือเขาบอกว่ามันเหมือนมันเพลียมันใช้แรงอะไรไปมากมายคือไม่มีแรงแม้กระทั่งจะลุกนั่งอ่ะ
อืม
ก็เลยปล่อยเขานอนหลับไปทีนี้เนี่ยพอหลังจากที่ปล่อยให้เขานอนหลับไปเนี่ย เราทั้งสองคนเนี่ยก็ผลัดกัน อคอยดูคอยอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าพอหลังจากที่คอยผัด ผัดกันดูผัดกันอะไรอย่างเงี้ยพี่ตั้ม ระหว่างที่นั่งนั่งดูอยู่เนี่ยตอนนั้นก็เวลาประมาณตีสองตีสามแล้วล่ะเราก็ได้แต่หวังว่าลุงเนี่ยจะมาปรากฏว่าลุงก็ไม่มา
อืม
คราวนี้เนี่ย ได้ยินเสียงน้ำที่อยู่ในห้องน้ำเนี่ยมันเป็น มันเป็นน้ำเป็นฝักบัวเป็นฝักบัวแต่ว่าเป็นฝักบัวที่เขาปล่อยน้ำมาแล้วก็เหมือนเป็นบ้องข้าวหลามมาพี่ตั้ม
หือ
ลักษณะโฮมสเตย์อ่าใช่คือ
อ๋อ
คือเหมือนเขาเอาบ้องข้าวหลามเป็นฝักบัว
เออ
เวลาเปิดน้ำอาบมันก็จะไหลออกมาจากบ้องน่ะ
ๆ ครับ
มันมีเสียงน้ำไหล มันมีเสียงน้ำไหลมันมีคนเปิดน้ำอยู่ในห้องน้ำ
เอาล่ะ
พี่ตั้มใครจะกล้าลุกไปดู
ใช่
เราก็ เอาเอาไงดีวะพี่ แต่ตอนแรกไหลจ้อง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 สักพักหนึ่งพี่ตั้มนึกถึงอารมณ์คนเปิดฝักบัวแบบเปิดเต็มที่อ่ะ
เออ ๆ
ฟืดอยู่ในห้องน้ำอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้ เหมือนเมื่อกี้แบบสระผมอยู่
แล้ว
แล้วตอนนี้ล้าง ล้างหัวอะ
อ่าใช่
โอ๊ย
ใช่ คือพอได้ยินอย่างนั้นเสร็จปุ๊บ แล้ว พอไม่มีใครกล้าลุกไปดูเราก็นั่งสวดมนต์นั่งอะไรกันอยู่อย่างนั้น
อืม
พอสักพักหนึ่งพี่ตั้มมีเสียงร้องไห้ของผู้หญิงมาดังมาแว่วมาอยู่ในห้องเราอยู่ในห้องที่เราพักกันนะพี่ตั้ม เราเลยขนลุก พูดคำเดิมเลยพี่ อย่าทิ้งหนูไปมาอยู่กับหนูเถอะ อย่าทิ้งหนูไปมาอยู่กับหนูเถอะพูดอยู่อย่างเงี้ยพี่ตั้มประมาณสี่ห้าครั้งอ่ะ
อืม
จนพอสวดมนต์เสร็จอะไรเสร็จปุ๊บสักพักหนึ่งอ่ะเสียงนั้นก็หายไปแล้วเสียงน้ำเนี่ยคือเหมือนแบบ ชุบคือเหมือนแบบ มันตัดไปเลยอ่ะพี่ตั้ม
อืม
ทั้งเสียงทั้งอะไรเสียงน้ำเสียงที่ได้ยินหายไปหมดเลย
ครับ
พอเราเห็นว่า เออไม่ดีแล้วแต่ด้วยความที่ทำอะไรไม่ได้ก็จนก็เลยต้องนั่งรอจนเช้า พอจนถึงตอนเช้าเนี่ยหกโมงเจ็ดโมงเนี่ยก็คือฟ้ามันเริ่มเริ่มสว่างแล้วเราก็เลยรีบ ออกจากห้องเนี่ยแล้วก็รีบไปหาลุงกับป้าที่เป็นเจ้าของเนี่ย
อืม
เพื่อที่จะขอคำอธิบายว่าเหตุการณ์เมื่อคืนเนี่ยมันมัน
มันคืออะไรเออ
มัน ใช่มันคืออะไรมันเกิดอะไรขึ้นลุงแล้วทำไมลุงอยู่ดีลุงไม่พูดอะไรเลยลุงหายลุงหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คราวนี้เนี่ยพอป้าได้ยินแบบนั้นอ่ะป้าก็หันมามองหน้าลุงแล้วป้าก็ถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรอเมื่อคืนอ่ะคือ ป้าแกหลับไปแล้วตอนที่เราไปเรียกอ่ะ แล้วทีนี้เนี่ยลุงก็เล่าให้ฟัง เราไม่รอลุงแล้วเราเลยเล่าให้ป้าฟังเลยป้า อย่างนี้งี้งี้นะปุ๊บ ป้ายืนเงียบไปพักหนึ่งแล้ว เหมือนแกยืนน้ำตาไหลพี่ตั้มแล้วแกก็เล่าให้ฟัง
เออ
แล้วแกก็เล่าให้ฟังว่า ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ย แกมีลูกสาวอยู่คนนึง ตอนนั้นเนี่ยเขา มั่นกับแฟนไว้แล้วล่ะก็คือจะแต่งงานกันนะพี่ตั้มก่อนที่รีสอร์ทนี้จะสร้าง
อืม
แล้วสุดท้ายผู้ชายไปมีคนอื่น
โอ้ นี่ไง
พอเป็นคนอื่นปุ๊บผู้หญิงเนี่ยลูกสาวแกเนี่ยเหมือนทำใจไม่ได้ก็คือทุกๆวันเนี่ยก็จะ
ครับ
ไปนั่งเหม่อลอยอีตรงท่าน้ำนะครับก็คือตอนนั้นยังไม่ได้เป็นรีสอร์ทนะฮะก็คือเขาลูกสาวเขาเนี่ยเคยมีความฝันไว้ว่าอยากจะเปิดหลังจากแต่งงานแล้วอะไรแล้วเนี่ยแต่จะเปิดรีสอร์ทที่ตรงนี้สักที่นึง
อืม
คราวนี้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยพี่ตั้มทำใจไม่ได้
อืม
กระโดดน้ำตายลงไปตรงนั้นเลย
อ๋อ นี่ไง ครับ
แต่เรื่องราวมันก็ผ่านมาประมาณ สองสาม ปีแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่ง <coughs> ป้าแกบอกว่า <coughs> ก็ แขกที่มาพักที่เนี่ย ถ้าใครมาเป็นคู่นะ ก็คือจะมีคนฝันหรือว่าจะมีคนมาโดนชวนลงไปเล่นน้ำด้วยแทบทุกคู่
อืม
หมายถึงแทบทุกคนที่มาพักที่ป้าเล่าให้ฟังนะครับ
ครับ
นั่นแหละแล้วก็คือหลังจากพอรู้อย่างนั้นแล้วเนี่ย ทางผมกับทางแฟนแล้วก็ทางแฟนพี่แล้วก็พี่เนี่ยก็คือ ขอเอ่อ ขอวันเดือนปีเกิดอะไรอย่างเงี้ยไปของลูกสาวป้าเนี่ยก็คือจะไปทำบุญที่วัดทำอะไรอย่างเงี้ย
ทำบุญให้ อืม
จนคราวนี้เนี่ยเราก็มารู้อีกอย่างหนึ่งพี่ตั้ม
อืม
ไอ้วันที่ว่าเราจะจัดวันเกิด แฟนของ
แฟน พี่อะ
เอ่อพี่ชายเนี่ย
อืม
มันเป็นวันวันเป็นวันนี้พอดีที่เป็นครบรอบวันตายของลูกสาวเขา
อ๋อ ครบรอบ
ซึ่งเราก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเหตุนี้หรือเปล่าเขาเลยมาปรากฏตัวแล้วก็มา สำแดงอิทธิฤทธิ์อย่างนี้ให้เห็นนั่นแหละก็เป็นเรื่องราวที่ เพื่อนเล่าให้ฟังที่ไปเจอมาที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรสงครามจำเรื่องราวก็จะมีประมาณนี้ครับ
ครับ Annivel เอ่อ เขาเรียกว่า Anniversary from Death ได้ไหมเนี่ย <chuckles> วันครบรอบวันตาย
อ่าครับ
โอ้ อ๋อ สุดท้ายวิญญาณที่มาเหมือนกับมาเกาะมาแกะมาหลอกหลอนกลุ่มของ พี่แล้วก็แฟนเขา รวมไปจนถึงเพื่อนของคุณ ก็คือลูกสาวเขาเอง มิน่าล่ะเขาถึงอ้ำ
ใช่
ๆ อึ้ง ๆ ไม่ยอมบอกว่าเป็นใคร อะไรงี้เนาะ
เป็นอ่าใช่ครับผม
อือฮึ แล้วลุงเองก็ตัดไฟแต่ต้นลมเลย
นั่นแหละฮะ
คือ ป ติดต่อไม่ได้เลย โอ้ ไม่ ไม่อะไรเลย
ใช่
ก็ยังแปลกใจว่า อ้าว ลุง แล้วยังไงอะ ทำไมถึงไม่ ไม่ออกมาให้ข้อมูล
ใช่
ใช่ไหม คนก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ครับ
ก็นอนอยู่ในห้อง พะวงภวังค์จะนอนก็ไม่ได้พักผ่อน
อืม
กลัวผีมันจะออกมาตอนไหนอีก แล้วต้องถามเพื่อน
ครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่า การเข้าพักในที่พักแห่งเนี้ย เขา เขาจ่ายตงจ่ายตังค์อะไรเต็มกันหรือยัง หรือว่ายังไม่ได้จ่าย
น่าจะจ่ายไปแล้วล่ะพี่พี่ตั้ม
โอ้ถ้าจ่ายไปแล้วจะอยู่ต่อทำไมล่ะผมผมก็ไปแล้วก็จ่ายแล้วก็จ่ายแล้วไงบางคนบางเคสนี่ยังไม่จ่ายก็ก็ไม่จ่ายนะก็ไปเลยถ้ามาเจออย่างเงี้ยมันไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้พักผ่อนหรอก
ฮะ
แล้วลูกสายตาเอ่อจะบอกว่าลูกสาวเนี่ยเสียไปตั้ง
คือ ครับ
สองสาม ปีนะถ้าย้อนกลับไปเมื่อเก้าปีที่แล้วก็แสดงว่าต้องบวกเพิ่มก็สิบกว่าปีที่ผ่านมาเรื่องเนี้ย
ใช่ ใช่ ครับ
แล้วลุงเขาไม่คิดจะทำบุญทำอะไรให้อะไรอย่างนี้เลยเหรอเออ
ครับผม อ่า
มันไม่มีการตั้งสงตั้งศาลนั่นก็เท่ากับว่าผลลัพธ์ของมันน่ะลูกค้าคนไหนอย่างที่คุณบอกอ่ะเข้ามาเป็นคู่
ใช่
ไปว่ายน้ำกันกันเชียงในน้ำเนี่ยพากันไปตายมันไม่ใช่อ่ะมันใช่หรอ
ใช่ เออ ชวนลงน้ำชวนอะไรอย่างเงี้ยมันใช่พี่ตามมันไม่ใช่อ่ะคือด้วยความที่แบบว่าอะไรอ่ะ
อืม
ดีนะคือดีคืนนั้นเป็นคืนสุดท้ายพอดีพี่ตั้มเช้าเราจะออกกันพอดีไงเราก็เลยไม่อะไรเพราะว่า
อืม
คืนแรกมันมันก็อย่างที่บอกแหละฮะก็คือจะแปลกใจเพียงแต่ว่ายังไม่เจออะไรพอคืนที่อีกคืนหนึ่งอ่ะถึงได้เจอ
ครับ โอ้นะฮะเป็น
นั่นแหละฮะ
<tsk> ก็เข้าใจว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวร่องเรือดูหิ่งห้อยเสร็จแล้วก็อยากจะพักผ่อนแบบวันเกิดด้วยอะแล้ววันเกิดมาแหมยังกับในช็อตหนังเลยอะเวลาที่ลมพัดเทียนดับเนี่ยมันจะเข้าใจธรรมชาติของเทียนที่มันจะดับแต่ถ้าเทียนที่มันดับแบบมาไล่มันเลยเหมือนเหมือนเวฟอะเหมือนเล่นเวฟบนอัฒจันทร์อะ
อ่า ครับ อ่า เออ ใช่ พี่ตั้ม
อย่างเงี้ยมันมันมันไม่ปกติ
แบบแบบไม่มีสาเหตุอ่ะ
แล้วพอหันไปในจังหวะเทียนดับโอ้ยใครว่าอยู่ข้างหลังแฟนโอ้นะฮะ
ครับ
น่ากลัวเหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วก็สรุปเลยเรื่องราวแบบนี้ผมฟังมาหลายเรื่องเว้ยคุณต้นนะฮะเรื่องของการไปพักรีสงรีสอร์ทโรงแรมอะไรเงี้ย
นั่นแหละ ครับ
ผมถามอย่างนึง
ฮะ
ช่วงท้ายเนี่ยสมมติว่าผมไปอย่างคุณเนี่ยไปเที่ยวหรืออะไรก็ตามแต่คุณผู้ฟังไปเที่ยวแล้วไปเจอพูดง่ายๆเจอผีอะแล้วเราไปแจ้งเจ้าของอะ ขอเงินคืนได้ไหมขอครึ่งหนึ่งคืนได้ไหมไม่งั้นเดี๋ยวผมบอกนะกระแสโซเชียลดังนะมันจะมีไหมที่แบบเออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้
เออ
gift voucher นะอะไรอย่างเงี้ยก็ผมเจอมา
เออแต่อย่าไปบอกอะไร
เออถูกไหม ผมว่ามันน่าจะมีอะไรที่ที่ที่น่าจะต่อรองได้เพราะเรามันไม่มีความสุขกับการไปเที่ยวหรอกถูกปะล่ะ
ครับ ครับแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดเลยพี่ตั้มว่าจะอะไรอย่างนี้คืออ่ะโอเครู้เรื่องแล้วก็จบกันที่นี่ก็จะไม่ไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โอ้เรื่องนี้นะถ้าเปลี่ยนชื่อเรื่องจากรำลึกสุดท้ายเป็นคืนเดือดวันชมหิ่งห้อยอะไรเงี้ย
ฮะ นั่นแหละครับ
<laughs> เออก็คืนเดือดหิ่งห้อยอะไรเงี้ยก็ได้อยู่นะอ่า
ได้ได้ ได้ ได้ครับ
ครับนั่นก็คงจะเป็นเรื่องราวทั้งหมดนะฮะที่
อ่ะ ทั้งหมดอ่ะครับพี่ตั้ม
เกิดขึ้นเมื่อเก้าปีที่ผ่านมานะครับเรื่องของเพื่อนของคุณต้นนั่นเองซึ่งในเรื่องคุณต้นก็อย่างที่บอกนะฮะแทนตัวเองเป็นเพื่อนไปน่ากลัวทีเดียว
ใช่ครับ ครับผม
หลังจากนั้นก็เชื่อว่าทุกอย่างน่าจะดีขึ้นเพราะว่าเขาก็มีการทำบุญให้กับผู้ที่เสียชีวิตก็คือลูกสาวของเจ้าของนั่นเองเนาะ
ครับ ครับ ครับ
โอเค
ฮะใช่ครับ
ขอบคุณมากครับคุณต้น
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณมากเดี๋ยวกลับมานะก่อนปีใหม่นะ
ครับได้ครับครับสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีคร
ครับ
บ
ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ